สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา พาไปวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ เราก็เริ่มต้นที่เดิมเลย โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะ ไประยะทางจากตรงนี้ไปถึงวัดนะคะ ประมาณ 15 กิโลนะคะ เป็นถนนหมายเลข1นะคะ วิ่งมาจากกรุงเทพนะคะ ขวามือนะคะ ถนนไปทางอีสานนะคะ แต่เราไม่ไปค่ะ เราตรงนะคะเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยนะคะ ไปตามทางป้ายลพบุรีเลยนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ ซ้ายมือเป็นโอโซนของภาคกลางนะคะ คือสวนพฤกษศาสตร์พุแคนะคะ ขวามือเป็นสวนสวรรค์ค่ะ มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี แต่อยู่ที่น้ำเยอะน้ำน้อยนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ธรรมชาติดีมากเลยค่ะเห็นไหมคะโอ้ต้นไม้ เยอะ ใครมาขโมยต้นไม้นะจำคุกด้วยนะ วันนี้วันหยุดนะคะรถก็จะน้อยลงหน่อย ตอนนี้เราได้เข้าเขตของตำบลหน้าพลาแล้วนะคะ นี่เราผ่านวัดหน้าพระลานด้วยนะ ใครไม่รีบก็แวะได้นะคะ วัดหน้าพระลานนะคะ มีหลวงพ่อองค์ดำให้ กราบไหว้นะคะ มีหลวงพ่อโตด้วยนะ นี่ค่ะสะพานลอยวัดหน้าพระลานนะคะ วัดหน้าพระลานอยู่ซ้ายมือนะคะ ลอยสะพานลอยนิดนึงถึงวัดเลยนะคะ เราตรงไปนะคะ เราจะไปวัดพระพุทธบาทนะคะ โอ้ติดไฟแดงนิดนึง ถ้าเลี้ยวขวานี่ไปหนองจานนะคะ เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะคะเลี้ยวซ้ายติดตึกนะคะ อย่าเลี้ยวกันนะคะ ตรงนี้เลี้ยวกันบ่อยเหลือเกินติดตึกทุกคัน บางทีชนเสาไฟฟ้ามั่งโอ้ชนร้านมั่งเสียหายค่ะอย่าเลี้ยวกันนะคะอย่าเลี้ยวกัน เลี้ยวขวาได้นะคะ สิบล้อบอกเต็มตัว <coughs> เต็มตัว ไป <laughs> วันที่18 19 20ที่จะถึงนี้นะคะเชิญเที่ยวนะคะงาน ตักบาตรดอกไม้นะคะของวัดพระพุทธบาทนะคะ เราจะใส่แต่ดอกไม้กันอย่างเดียวนะคะ ก่อนถึงวัดเราจะมี ดอกเข้าพรรษาขายนะคะ มีธูปเทียนพร้อมเลยค่ะมัดละ เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะคะ มัดหนึ่งมีประมาณ10 ถึง 15 ช่อค่ะ ดอกเข้าพรรษาก็มี3สีนะคะส่วนใหญ่ มีสีชมพูอมม่วงสีขาวนะคะ แล้วก็ สีเหลืองๆคล้ายๆจีวรพระค่ะ แต่ถ้าจะเป็นสีหลักก็เลยสีหลักเลยก็คือสีเหลืองๆคล้ายจีวรพระนั่นแหละค่ะ สีหลักนะคะ คือต้นกำเนิดมาจาก สระบุรีเลยค่ะ สีเหลืองจีวรพระแต่ถ้าจะเป็นสีชมพูอมม่วง สีขาวนี่เอามาจากเมืองเหนือนะคะเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ต้นกำเนิดเขาอยู่นั่นค่ะ แต่จะออกในช่วงเข้าพรรษาอะค่ะ 3-4 นี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ อีกประมาณ9กิโลค่ะ 9 กิโลเมตร ภูเขารอบๆที่เห็นนี่นะคะ เป็นภูเขาหินนะคะ ภูเขาหินทั้งหมดนะคะ เอาไประเบิดแล้วก็ขายเป็นก้อนหินได้นะคะ ส่วนใหญ่ภูเขาทั่วไปก็จะเป็นภูเขาดินนะคะ ส่วนของหน้าพระลานเป็นภูเขาหิน มีภูเขาหินอ่อนอยู่ลูกนึงด้วยนะ หินอ่อนทั้งลูกเลย ถ้าใครเรียนหนังสือแบบเรียนหนังสืออะไรนะ ประมาณสปช.อ่ะก็จะเห็นภูเขาลูกเนี้ย เห็นเป็นสีขาวดำ แต่ที่แท้มันเป็นสีขาวๆนะคะ สีขาวๆเป็นสีหินอ่อน บางทีก็มีสีชมพูค่ะ เป็นหินอ่อนสีชมพู เป็น สีที่แพงที่สุดนะคะสปช.นี่ เขารู้เลยว่าเราอยู่ยุคไหน เดี๋ยวนี้สปช.ไม่มีแล้วเนาะ มีอะไรมั่งก็ไม่รู้ วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่มีโรงแรมให้พักด้วยนะ มาเที่ยวแล้วยังไม่อยากกลับอ่ะ ซ้ายมือเลยค่ะ โรงแรมเราไม่บอกชื่อนะคะ เรายังไม่บอก ถ้าเขาให้ค่าน้ำมันเราเที่ยวเราก็จะบอกนะคะ <laughs> เราเรียกว่าสปอนเซอร์เนาะ เดี๋ยวพอลงเนินปุ๊บนะคะ ก็จะเจอโรงเรียน เอ้ยไม่ใช่โรงเรียนสิ วิทยาลัย การอาชีพสระบุรี โรงเรียนเนี้ยหูสอน เอกไอ้นี่ เอกช่างอะไรช่างกึ่งอ่ะเก่งมากเลย เด็กออกมากึ่งเป็นผู้คน นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วนั่นนั่นนั่น ซ้ายมือนะคะนี่โรงเรียนการอาชีพนะคะ เราจะถึงสี่แยกโรงพยาบาลแล้วนะคะ โรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะ ตรงไปอีกนิดนึงใกล้ถึงแล้ว เนี่ยผ่านอีก2สะพานลอยก็ถึงแล้วค่ะนี่สะพานลอยที่1ขวามือตลาด พระพุทธบาทนะคะ ของกินได้มีทั้งกลางวันกลางคืนกลางคืนเป็นโต้รุ่งนะคะ นี่ สะพานลอยที่2แล้วก็ชิดซ้ายนะคะ เอารถชิดซ้ายเลยค่ะต้องไปซ้ายเลย แยกข้างหน้าเนี่ยค่ะ นี่รถคันขาวก็จะเลี้ยวนี่ ไปตามมานี่เนี่ยเห็นแหลมๆไหมคะเห็นแหลมๆไหมแหลมๆสีขาวนี่ ทางเข้าวัดพระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวบริเวณถนนตรงนี้นะคะก็จะ เป็นสถานที่ใส่บาตรดอกไม้นะคะ เป็นสถานที่จัดงานแล้วก็พระก็จะเดิน เข้าวัดนะคะก็ระหว่างทางก็จะมี ประชาชนนะคะรอใส่บาตรดอกไม้นะคะ ถนนกว้างค่ะ เห็นสีเขียวตรงข้างหน้าไหมคะแหลมๆนะคะ เป็น สังกะสีนะคะกำลังบูรณะอยู่นะคะ ด้านในมีรอยพระพุทธบาทค่ะ เราจะตรงเข้าไปหานะคะแล้วถ่ายบริเวณรอบๆนะคะ รอบๆวัดนะคะอยากเห็นข้างในต้องมาเองนะ นี่เราพามา ให้ถึงที่หมาย แต่อยากรู้ข้างในเป็นยังไงต้องเข้าไปดูเอง นี่ยังไม่ถึงตัววัดนะคะแต่เป็นทางเข้า ขวามือตอนนี้ก็มี ร้านเปิดเยอะแยะเลยนะคะ เปิดไฟกันเยอะมากเลย นี่ค่ะเราก็จะถึงแล้วนี่อีกหน่อยเดียว ภายใต้หลังคาสีเขียวมีรอยพระพุทธบาทนะคะ แหลมๆข้างหน้าเนี่ยเขากำลังบูรณะนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะนี่ ยักษ์สองตนรอต้อนรับอยู่ค่ะ สวยงามไหมคะภายนอก นี่เราต้องหยุดรถตรงนี้ให้ นักท่องเที่ยวเดินด้วยนะ เพราะขวามือเป็นจุดจอดรถนะคะซ้ายมือเป็นวัดนะคะ บริเวณวัดนะคะ ให้ดูข้างนอกอย่างเดียวไม่เข้าไปหรอก อยากรู้ข้างในเป็นไงก็มาเที่ยวสิ ชวนมาเที่ยว วันนี้เราก็พามาสุดวัดพระพุทธบาทแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่อง เบื้องหลังละครด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้เราพาไปเที่ยวไหนในจังหวัดสระบุรีบอกได้นะคะ สระบุรีลพบุรี ถ้าเราว่างเราจะพาไป ขอบคุณค่ะ